สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับผม ตอนนี้4 โมง จะครึ่งแล้วครับ ก็ อากาศแจ่มใสนะครับ วันนี้ก็เลย มาอยู่กันที่ใหม่อ่างเก็บน้ำบ้านป่าแดงนะครับผม โอ้โห ฝนตกมาครับ น่าจะเป็นเดือนเลยครับผม เพิ่งจะมีโอกาสได้มานะครับ ก็ตอนนี้ระดับน้ำก็ขึ้นนะครับผม ลูกปลาซิวปลา นิลแล้วก็ปลากระดีนะครับ มากินพวกหญ้าอะไรตรงนี้นะครับ เยอะเลย ก็วันนี้ก็จะมาตก ทั้งชิงหลิวแล้วก็หน้าดินนะครับ ส่วนเหยื่อหน้าดินนี่ก็ ยังใช้เป็นเหยื่อสำเร็จอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็จะผสมด้วย มะขวิดนะครับ เพราะนั้นใช้เหลืออยู่ครึ่งถุงนะครับนี่ ใส่ไปเลย วันนี้เตรียมมา2ชุดนะครับ แล้วก็นี่ น่าจะมี ตะขอเบ็ดคนละเบอร์นะครับอันนนนี่เบอร์1ครับผม อันนี้เบอร์ 0.8 นะครับ <laughs> ไม่ได้เอา กล่องใส่ตะกร้อมาครับผมวันนี้ นานได้มาไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้าดีหรือไม่นะครับผม ก็ผสมด้วยนี่ครับนมเปรี้ยวรสผลไม้รวม เหมือนเดิมครับ สูตรเรา ยังไงเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับ สำหรับใหม่อ่างเก็บน้ำป่าแดงนี่ ก็ส่วนมากที่เคยได้ก็จะเป็นปลานิลล้วนๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไงวันนี้มาลุ้นกันครับผม ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับผม ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เตรียมเหยื่อเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ก็เตรียมเซตเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวปั้น ลงเหยื่อกันเลยนะครับ แล้วก็จิ๋วไม่ได้เอามาครับลืมกล่องครับผม ขันก็ยังเป็นชุดเดิมอุปกรณ์ชุดเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวลงเหยื่อไม้แรกชุดแรกเลยนะครับ ก็มาอยู่ตรง หัวเขื่อนตรงนี้เลยนะครับนี่ วันนี้ก็มาก็เซียนเป็กนะครับผม เซียนเป็กงบน้อย <laughs> คอยใช้เหยื่อนะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไงจะเตรียมที่นั่งตกหลิวรอระวังหน้าดินนะครับไม่รู้ว่า จะเข้ากินไหวหรือไม่นะครับผมท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ มีไอ้ตะกร้อตะข่ายติดมาด้วย ใช้เหยื่อขว้างเลย <laughs> มีหลายอุปกรณ์เหลือเกินเลยวันนี้ ครับผมระหว่างนี้แล้วก็มาตกชิงหลิวรอกันนะครับ หน้าดินยังไม่มี แตะเบ็ดเลยนะครับ ไม่ว่า ตะขอเล็กตะขอใหญ่นะครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าจะมี ปลากินหรือไม่นะครับอ่างป่าแดง โอ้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 ติดปลาว้า <laughs> ลูกปลานิล โอ้ ลูกปลานิลครับผม โอ้ ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ พักใหญ่ๆแล้ว อันนี้ น่าจะอยู่ ปึ๊กนี่ <laughs> ไม่รู้ว่ารุ่นไหน ว้า ไม่โดนครับผม เหมือนติดมา เนี่ย ดึงแรงวะ ตะข่ายดึงแรงครับผมได้ไง โอ้โหได้ยัง เดี๋ยวสองแต้มครับผม อี ต้องเอาครับผมมาต้องจัดครับ <laughs> หัวเยอะมากเลยตรงนี้ ลุ้นกันต่อครับสาวอุปกรณ์จะได้จากอะไรอีกเอ๊ะ ติดแล้วนี่ <laughs> โอ้ ติดแล้ว นี่ไง ไปซื้อตะกร้อตะข่ายมาตกดีกว่าไหม ป่าติดแล้วนะครับตะข่ายนี่ โอ้โหดึงไปแล้วเนาะ ลวงน้ำแล้ว โอ้โหดึงแรงวะ เฮ้ยไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยสองตัวอีกแล้ว ว้าว อุ้ยหนะไซส์ดีก็มีนะครับนี่ โอ้โห โอเค หากินครับ เอาเหยื่อข้างตะกร้อนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมไปลุยต่อฮึบ กินระยะใกล้ๆนะครับ เอาอีกแล้วครับผม โอ้ใส่ดีว่ะตัวเดียว ไอ้ยาไอ้ นี่ครับตัวเดียว <laughs> มาครับ เก็บแต้มเรื่อยๆครับผม หลอดใดพอตะกร้อตะขายนะครับท่านผู้ชม เอาหน้าดินกินแล้วครับ หน้าดินกินอีกแล้ว อุ้ยแหล่งวะ เฮ้ยโดนครับผม อุ้ยปลาสร้อยโอ้โหปลาสร้อยครับผม นี่ น้ำไหมมักจะมีปลาสร้อยนะครับ หน้าดินปลาสร้อยกินครับผมเก็บ ตะกร้อตะขายทำงานอีกแล้วครับผม ตะขายทำงานอีกแล้วครับ นี่ ขวดหมุนเลยครับผม ขวดหมุนเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยสอง อุ้ยสาม ตัว <laughs> ถึงว่าแรงโอ้โห เลี้ยงเป็นแถวเลย จัดประเด็นครับผม ไอ้ยา มันน่าจะจัดแบบนี้ยังเดียว <laughs> เนาะต่อไม้ก็ได้เนี่ยเฮ้ย โอ้โหปลากินทอดหรอ ไม่ทันได้ดู น่าจะมีเข้ามาติดแล้วนะครับทั้งตัวแน่นอน เฮ้ยอันนี้เอาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้เอา <laughs> เฮ้ยโดนครับผม โอ้ชิงหลิวปลาก็กิน โอ้โห ชิงหลิวปลาก็กินครับไม่มีโอกาสวัด เอ้ยเอ้ย ตะกร้อก็ติดนี่ นี่ปลานิลครับผมนี่ แจ๋ว ครับ ความบันเทิงบังเกิดครับผม เฮ้ย โดนครับผม เอ้า <laughs> ไม่อยู่ซะงั้น ออด มาลุ้น มาขายนะครับได้กี่ตัว โอ้โหสามตัว สองตัวใหญ่หนึ่งตัวเล็กนะครับเดี๋ยวตัวเล็กปล่อยแล้วกันนี่ มาเรื่อยๆครับ ตะขายของเรา อุ้ยเอาอีกแล้วครับ โดนครับผม <laughs> มีใครจะนัดเฮ้ยปลากินหลิวโอ้ หลิวก็กินหน้าดินก็กินนะครับพร้อมกัน เอาแล้วตะไคร้ก็ดิ้นครับผม <laughs> ตะกอตะไคร้ก็ดิ้น พูดไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมาเลย นินครับผมนี่มาอีกแต้ม เอาวะหน้าดินก็กินนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่กิน แต่ก็ต้องใช้เวลาน้อยนะครับท่านผู้ชม ดูอันนี้ดีกว่าครับผม โอ้โหโอ้โห สองตัว โอ้สามตัว สามตัวครับ ตัวเล็กตัวหนึ่งเก็บซองครับ จัดว่าเด็ดครับผม ดูครับผมนี่สาย สีเขียวๆนะครับ เด้งดึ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 งนะครับ <laughs> เป็นสายของเน่เด้งเลยครับเดี๋ยวจะเก็บมาดูนะครับผม ก็ตะกอตะข่าย ไปแล้ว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 ครับผม ไปแล้วโอ้โห น่าจะติดเป็นเล็บๆโอ้โห ตาดิ สามตัว ว้า เฮ้ยสามตัวสวยๆเลยครับผม เดี๋ยว
เอาส่วนมากระลำแบบ
มันส้มมาหมดแล้วเยอะสำเร็จ แล้วก็มาแต่งให้เกียรติหน่อยโอ้โหยุงวะโอ้โหยุงเต็มรัง โอเคครับผมปลดเสร็จละ ใส่เหยื่อต่อครับ อุ้ยหน้าดินกินหน้าดินกิน หน้าดินกินจริงๆด้วยอุ้ยยุงกัด เด้งดึงๆเบาๆนะครับ โดนวะ หืม มาอีกหนึ่งครับผม นินล้วนๆครับนินล้วนๆได้ปลาสร้อยไปตัวนึงนี่วะ ไอ้โอ้ติดหญ้าไปด้วยอ่ะ ตอนเย็นแดดแจ่มมาอีกแล้วครับตะกี้คืมอยู่ดีๆ โอ้โหยุงมากนะครับนั่งตรงหลังนี่เป็นพุ่มไม้โอ้ยปลากินวะ <laughs> โอ้โห ขนาดนี้ ยังไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดนวะ อย่างนั้นนี่ต้องอย่างนี้ถึงจะติดนะครับต้องอย่างนี้ นี่ <laughs> อุ้ยอะไรวะตัวเดียวสองตัวโอ้ โหโดนต่อไม้กิ่งไม้ สองตัวครับตานี้ มาทุกตาครับผม เอาละครับตะกอตะข่ายติดอีกแล้วครับ <laughs> ดึงสายแคลกแคลกอีกแล้ว โอ้ <laughs> หลิวมาแล้วครับ
เหรอผมป้องเฮีย
กิน <laughs> ซุปเปอร์จิ๋ว เวลามากินตะขอเบ็ดทำไมกินตัวน้อยแท้ ดินคลุกคลุกคลุกนานแล้วนะครับผม โอ้โหเยอะว่ะ <laughs> ตาดีได้เยอะเลยนะโอ้สาม โอ้ สามตัวอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม โอ้ นี่ หลิวโอ้โหไม่โดนหรอก <laughs> เหมือนตัวใหญ่แท้ โอ้ ลูกปลา ดิ้นแรงก็นี่ไงโอ้โห หลุด โอ้ริมตะลิงตัวเล็กว่ะ ติดสามเลยครับหลุดไปหนึ่ง เอาล่วงหนึ่ง <laughs> ล่วงบก น่าจะโดน จะเก็บเลยแล้วกันนะครับผมให้มุนไปแล้ว โอ้หลายตัวแน่นอน หลายตัวแน่นอน โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ไง วิตัวใหญ่ว่ะนี่ไงสาม <laughs> โอ้ใส่ดีเลยครับถ้าโยนไป ลึกๆเลย ตอนนี้ก็เก็บชิงหลิวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ตะข่ายเรานะครับผม โยนไปนู่นนะครับ ตานี้ <laughs> ดินแรง โอ้โห หมายสามแต้มครับผมนี่ เดี๋ยว หน้าดินก็ เงียบไปเลยนะครับผม กินอยู่ช่วงกลางๆ ไม่ยอมกินละ ไม่กินก็กินนะครับหน้าดิน ฮะไม่อยู่ไง ดูไอ้นี่เรานี่ขวด ไม่โดนไง หน้าดินไม่โดนเหมือนกันนะเออ ได้ขวดจะไปแล้ว <laughs> โอ้ โอ้ โอ้โอ้ แรงเรา <laughs> ว้าว เดี๋ยวเราไปงุ้นดู แม่ นี่เฮ้ยไซส์ดีว่ะ เฮ้ยไซส์ดี นี่ สามขีดได้วะ เดี๋ยวโอ้ เอา ดินกระลุกกระลุกหายไปได้หมดเลย ดินกระลุกกระลุกหายไปได้หมดแล้วดิ ก็เหยื่อหมดถังพอดีนะครับผสมเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ น่าจะสักขีดครึ่งนี่แหละ เราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ ขวดนี่ เฮ้ยไง <laughs> ให้ติดหลายๆตัวยิ่งดีครับ รอได้ <laughs> โอ้โห หุยหน้าดินแรงวะ เป็กเอาอีกแล้วหุยหน้าดินเป็นไงแรงวะ พอได้อยู่ค่อยๆ เอาวะ
เบาตอนมดเลย
ฮะ
เบาตอนมดเลยนะ
เออเบาเบาเบาคู่ ชัว ไซดีอะโอ้ปลาทูจริงด้วย <laughs> เฮ้ยไซดีเฮ้ยวับดี เหยื่อยังคาตะกร้ออยู่ น่าจะลงต่อได้นะโอ้ไซดีครับ ตัวที่สองอะไซดี อุ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่ตะบอก
<laughs> ไม่เป็นไรได้ไหม <laughs> โอ้โห
ตัวนี้เราเนี่ย
โอ้ โหดึงลงน้ำเลย ดึงลงน้ำลุยลุยเลยครับผม พอตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับปลาตะกี้นี่ <laughs> ที่ตัววะนะ เลยตะกร้อนั่นแหละเปล่าๆโอ้โหตัวนี้มันแรงนี่เอง สองตัวครับผม เอ้า เหยื่อคาตะกร้อนี่ จะกินวะนี่ แล้วลองเสียงโยนดูนะครับผมปลดปลาก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ก็6 โมงจะครึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ก็หน้าดินนี่มากินไส้สวยๆเอา ตอน6 โมงกว่าๆเลยนะครับ ตะไคร้นี่ น่าจะไม่ติดละ เก็บเลยนะครับผมโอ้โหดีนะมีติดย่ามมา โอเคครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับว่า ได้เยอะได้น้อยแค่ไหนครับผม โอ้ยท่านผู้ชม รวมๆ3 โลได้ <laughs> โอ้เป็นไงครับ นี่ตะกร้อตะข่ายทำงานครับผม นี่ปลาไซดีๆก็ได้จากหน้าดินนี่ สองตัวเลยนะครับผม โอ้โห ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับหมายอ่างเก็บน้ำบ้านป่าแดงนะครับ นานๆได้เข้ามา ชิงหลิวนี่ก็กินเป็นตัวเล็กนะครับผมก็เลือกตกเอานะครับนั่นนะ ก็ท่านใดที่ต้องการมาก็ลองเชิญดูนะครับ หรือไม่ก็ลองเข้ามา ทางพรหมพิรามนี่ก็น่าจะเจออยู่นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ไม่แน่อาจจะมาซ้ำอีก <laughs> น้ำหมายสวยมากครับผม ไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แจ๋ว